สวัสดียามมื้อเช้าจ้าเมื่อวานฝนตกมื้อนี้น้ำนองพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเนาะอย่างคักเลย พอดีโชคดีก็ตัดหญ้าแล้วแน่มิฉะนั้นก็โอ้ยคือสิหญ้าขึ้นเต็มไปหมดแล้วโลดประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องเขียวชอุ่มเบิ่งเจ้าเช้าตีสี่ตีห้านี่พี่น้องมันแจ้งอะเด้นี่มันบ่แม่นแต่ว่าอันเวลามันหังตีสี่ตีห้าคือจังมันมืดอยู่นะพี่น้องแต่ว่ามันก็แจ้งเนาะพี่น้องเนาะแจ้งแจ้งแจ้งดีคักพู้นน่ะอย่างงามเย็นนำพี่น้องฝนตกนี่มันเป็นหน้าฝนเด้อจ้ะเด้อหน้าฝนบ้านข่อยหน้าฝนหน้าฝนนี่ก็ประมาณสามเดือนมกรากุมภามีนานี่ก็สิหมดละมั้งก็คิดว่ามีนานี่ก็สิหมดละละพี่น้องเอ้ยสิประมาณนี้ละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอย่างงามข้อยก็ปลูกอันต้นไผ่ไว้นำเด้ต้นพงต้นไผ่ข่อยนั่นบ่ต้องไปเฮ็ดวิวไกลดอกพี่น้องถ่ายวิวอยู่แถวบ้านข่อยนี่ก็โอ้ยบ่อึดพี่น้องเอ้ยบ่อึดหม่องถ่ายมันมันละอันนั้นแห้งเนาะพี่น้องเนาะมันบ่อึดจั่งว่าก็สิประมาณนี้นะเนาะพี่น้องเนาะก็มาถ่ายให้เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบางคนบางท่านก็อาจสิอยู่ตึกอยู่หยังก็สิบ่ได้เห็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะแล้วข่อยมีธรรมชาติข่อยก็เลยถ่ายให้เบิ่งแบบว่ามันเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะแต่ว่าบ่แม่นทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อเพิ่นก็ปลูกอ้อยปลูกหยังไปจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ปลูกป่าองป่าอ้อยแถวนี้เพิ่นปลูกป่าอ้อยหมดหม้องอันภูเขาอันหม้องนั่นน่ะใกล้ๆบ้านน้องสาวข่อยฟังนั่นเขาก็เฮ็ดอันฟาร์มกุ้งพี่น้องนั่นน่ะฟาร์มกุ้งเนี่ยน่ะยามนั้นมาเขาก็เอาเครื่องฟาดน้ำดังตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่นี่ล่ะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะของข่อยก็อันเฮ็ดอันฟาร์มม้าเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดฟาร์มม้านี่มันก็อยู่ไกลหมู่บ่ค่อยได้มีคนเห็นบ่บ้านน้องสาวพุ่นก็หลังหนึ่งแล้วก็อยู่นี่ก็หลังหนึ่งทั้งหมดสี่ห้าหลังก็มีซ้ำนี่ล่ะพี่น้องละแวกนี่ก็บ่ได้มีหลายอันนี้ก็โรงงานน้ำตาลพี่น้องนั่นก็โรงงานน้ำตาลเด้อนี่เด้อเป็นโรงงานน้ำตาล อันโรงงานอ้อยนั่นล่ะพี่น้องเขาก็ตัดอ้อยมาเขาก็เอามาอันนี้ เอามาปั่นนี่อยู่โรงงานน้ำตาลเนาะข้อยก็ต้องได้อันข้อยก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเย็นเย็นยามมื้อเช้า เย็นอากาศเย็นสำบายบ่ได้อิหยังหลายปานใดนะ นี่ล่ะค่ะประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิถ่ายเบิ่งอะเห็นบ่น้ำน้ำก็ห้อง เพราะว่าเมื่อวานข้อยก็ได้ขึ้นคลิปไปเบิ่งอยู่คลิปหนึ่งบัดนี้มาเบิ่งยามมื้อเช้าตื่นมาก็น้ำโหงนี่เนาะพี่น้องเนาะน้ำโหงก็เลยเอาให้เบิ่งเนี่ยประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ค่อยๆสายไปเนาะพี่น้องข้อยตัดต่อบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อข้อยเกิดบ่ทันข้อยเกิดบ่ทันเทคโนโลยีเด้อพี่น้องเด้อข้อยถ่ายลงให้เบิ่งได้อยู่อีหยังสินะข้อยเกิดบ่ค่อยทันปานใดแต่ว่าข้อยก็ถ่ายได้อยู่มังวะนี่ล่ะค่ะกอหน่อไม้ข้อยที่ข้อยตัดลงยูทง YouTube นำนั่นน่ะนั่นล่ะก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องหน่อไม้กอมันเจ็ดแปดกอนี่ล่ะเดี๋ยวมื้อใดข้อยสิไปถ่ายแต่กอหน่อไม้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มันแนมไปแล้วมันเย็นตาเย็นใจดีเด้พี่น้อง มันสว่างเสวยมันบ่มีอีหยังมาของมาค่านะมันก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องนั่นล่ะจังใดข้อยก็สิได้จบไปซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าแต่คลิปยาวหลายก็บ่มีผู้ใดอยากเบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าคลิปข่อยมันยังอยู่ในแจอยู่นะบ่ทันได้ออกไปสู่โลกกว้างปานใดเด้ข้อยก็ว่าเฮ็ดถิ่มไว้นี่ล่ะเพื่อลูกเพื่อหลานเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าถ้าผู้ใดอยากให้ข่อยอันนั่นกะพากันกดไลค์กดแชร์กดติดตามข่อยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้มาคุยกันหน้าจอสดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้คะแนนข่อยยังบ่ทันได้หลาย มันก็เลยไปไสบ่ได้พี่น้องก็อยู่ในแต่ในช่องเจ้าของกดไลค์กดแชร์ผู้ละไลค์ผู้ละแชร์ให้ข่อยในเด้อพี่น้องเด้อสิได้เห็นธรรมชาติได้หลายจ้ะคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณจ้า